คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่คุณเล็กวาสนานาน่วมได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญในรายการเรื่องใหญ่ Live Talk เมื่อวานนี้ และข้อมูลที่ถูกเปิดเผยนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคง ความท้อแท้ และปัญหาการจัดการของกำลังพลฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะการทิ้งฐานและการไม่อยู่ประจำการตามแนวชายแดน
คุณเล็กระบุว่ามีหลายร้อยจุดที่ทหารกัมพูชาทิ้งฐานไป บางแห่งมีการเข้าเวรแค่เป็นช่วงๆ ตอนเช้าหรือช่วงเย็นเท่านั้น ไม่ได้อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานถูกทิ้ง ทหารไทยของเราก็เข้าไปยึดและเสริมความมั่นคงด้วยการขึงลวดหนาม ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามกลับเข้ามาได้ง่ายๆ
ซึ่งผลลัพธ์ก็คือไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้มากกว่า สิบถึงยี่สิบ จุดแล้วนะครับ ตั้งแต่แนวเขาพระวิหารไปจนถึงช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี แสดงให้เห็นชัดเลยว่าแม้เราจะอยู่ในสถานการณ์หยุดยิง แต่ไทยก็ยังใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการรักษาอธิปไตย
แล้วทำไมถึงเกิดการทิ้งฐานขึ้นบ่อยๆล่ะคะ คุณเล็กอธิบายว่ามีสองปัจจัยหลักค่ะ ประการแรกคือปัญหาด้านจิตใจของทหารกัมพูชา หลายคนรู้สึกหมดกำลังใจ บางคลิปที่ถูกเผยแพร่ก็เห็นได้ชัดว่า ทหารเหล่านั้นพูดกับทหารไทยด้วยน้ำเสียงอ่อนล้า บอกว่าคิดถึงครอบครัว อยากกลับบ้าน และไม่อยากจะยิงตอบโต้ แม้ได้รับคำสั่ง
ฟังดูแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่ถดถอยอย่างมากครับ และนี่ถือเป็นจุดอ่อนสำคัญของกองทัพกัมพูชา เพราะทหารแนวหน้าเองไม่พร้อมที่จะสู้เหมือนเดิม
ส่วนปัจจัยที่สองคือเรื่องการดูแลและสวัสดิการค่ะ มีเสียงสะท้อนว่าผู้บังคับบัญชาไม่ใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการศพผู้เสียชีวิตที่ไม่สมเกียรติ หรือการจ่ายเงินเดือนที่ไม่ครบถ้วน เมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยพิเศษที่ได้สวัสดิการเต็มที่ ก็ยิ่งทำให้ทหารแนวหน้ารู้สึกน้อยใจและหมดแรงใจมากขึ้นไปอีก
นี่เองครับที่อธิบายได้ว่าทำไมบางคลิปถึงเห็นทหารกัมพูชานั่งเมออยู่บนขอนไม้ ถือปืนแต่ไม่มีท่าทีพร้อมรบ และบางคนยังพูดกับทหารไทยว่า ไม่คิดถึงลูกเมียบ้างหรืออยากกลับบ้านไหม นี่คือภาพที่บอกชัดเจนเลยว่าพวกเขาอยากพัก อยากถอยไม่อยากสู้
ตรงกันข้ามกับฝ่ายไทยนะคะ ที่แม้จะอยู่ในกรอบหยุดยิง แต่ยังใช้ยุทธวิธีที่แนบเนียนมากอย่างเช่นการเฝ้าสังเกต ถ้าเห็นฐานไหนถูกปล่อยว่างก็เข้าไปยึด เสริมด้วยลวดหนามเพื่อไม่ให้กลับมาได้ง่าย ๆ เป็นการรักษาพื้นที่โดยไม่ต้องเปิดศึกใหญ่
ถูกต้องครับและสิ่งที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้พลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่สองเคยออกประกาศชัดเจนเลยว่าหากมีการล้ำเส้นเข้ามาไทยมีสิทธิ์ยิงตอบโต้ได้หรือที่เรียกกันว่าไฟเขียวให้ใช้สิทธิ์ป้องกันตัวซึ่งก็มีเหตุการณ์ยิงข่มขู่เกิดขึ้นจริงทำให้ข่าวนี้ถูกส่งต่อไปถึงทหารกัมพูชาว่าไทยเอาจริงไม่ได้พูดเล่น
นั่นอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารกัมพูชาหลายคนเลือกที่จะถอย ไม่กล้าเสี่ยงอยู่ประจำฐานหรือไม่กล้าปะทะ เพราะรู้ว่าถ้าพลาดไทยก็พร้อมตอบโต้ทันที
สิ่งที่คุณเล็กสรุปเอาไว้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่า ในภาวะหยุดยิงแบบนี้ การใช้สติและกลยุทธ์สำคัญกว่าการใช้กำลัง และการที่ไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้หลายจุดก็เป็นบทพิสูจน์ว่า กลยุทธ์การรอจังหวะ และการยึดคืนพื้นที่ที่ถูกปล่อยว่าง สามารถรักษาอธิปไตยได้ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมันยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของกองทัพกัมพูชาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละเลยสวัสดิการ การจัดการกำลังพล หรือแม้กระทั่งการไม่ดูแลขวัญกำลังใจของทหาร จนเกิดช่องว่างที่ฝ่ายไทยสามารถใช้ประโยชน์เชิงยุทธพิธีได้
อีกหนึ่งประเด็นที่คุณเล็กย้ำเอาไว้นะครับว่า หากมีการปะทะกันจริง ๆ ในอนาคต ไทยพร้อมที่จะเอาคืนเมื่อถึงเวลา และเรายังมีแม่ทัพที่มีประสบการณ์อย่างพลโทอดุล อดีตแม่ทัพภาคที่สองที่เคยผ่านศึกมาแล้ว ก็ยิ่งทำให้มั่นใจว่าหากต้องสู้จริง ไทยก็พร้อมทั้งเชิงรุกและเชิงรับ
ฟังแล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนเลยนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไม่ได้สงบสุขอย่างที่หลายคนคิด แต่กำลังอยู่ในช่วงที่เปราะบาง
การรักษาพรมแดนไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ มันต้องใช้ทั้งความอดทน ความรอบคอบ และความเด็ดขาดของผู้นำ ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เห็นชัดว่าไทยยังคงเดินเกมได้อย่างมั่นใจ
สุดท้ายนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในมุมมองที่คุณเล็กนำมาเปิดเผย ถือเป็นบทเรียนสำคัญว่าขวัญกำลังใจและการบริหารจัดการของผู้นำทหาร มีผลโดยตรงต่อความมั่นคง ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธหรือกำลังคนเพียงอย่างเดียวค่ะ
และอีกเรื่องครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆที่ชายแดนไทยกัมพูชา ก็เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว มีกลุ่มชาวบ้านกัมพูชาเข้ามารื้อลวดหนามในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อธิปไตยไทยชัดเจน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกองกำลังบูรพาได้รับรายงานว่ามีชาวกัมพูชาบางกลุ่มรวมตัวกัน แสดงความไม่พอใจและถึงขั้นรื้อลวดหนามกั้นเขตแดนไทยโดยอ้างว่าทหารไทยกำลังขยายแนวลวดหนามเกินจากพื้นที่เดิม ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วบริเวณดังกล่าวเป็นเขตแดนที่อยู่ในอธิปไตยของไทยมาโดยตลอด
ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือในเวลาที่เกิดเหตุไม่ได้มีเพียงแต่ประชาชนกัมพูชาเท่านั้นนะคะ แต่ยังพบว่ามีทหารกัมพูชาอยู่ในพื้นที่ด้วย แต่ทหารฝ่ายนั้นกลับเพิกเฉย ไม่ห้ามปรามหรือควบคุมสถานการณ์ ปล่อยให้ชาวบ้านทำการรื้อลวดหนาม ซึ่งถือเป็นการกระทำที่สุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคงและละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงที่สองประเทศเคยร่วมกันกำหนด
กองกำลังบูรพาของไทยจึงได้ส่งกำลังเข้าพื้นที่ทันที พร้อมทั้งประสานไปยังหน่วยทหารกัมพูชาที่ดูแลเขตแดนฝั่งตรงข้าม ให้ช่วยชี้แจงกับชาวบ้านของตนเอง เพื่อหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้องนี้ จนในที่สุดสถานการณ์จึงคลี่คลายและกลับสู่ภาวะปกติ
แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ชายแดนธรรมดาเท่านั้นนะคะ พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาแถลงชัดเจนเลยว่า จุดที่มีการรื้อลวดหนามนั้นอยู่ในเขตแดนไทยแน่นอน หนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆได้ ทั้งพิกัดและแผนที่ที่ใช้อ้างอิง ล้วนแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเป็นดินแดนของไทย
โฆษกกองทัพบกยังย้ำด้วยว่าการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในครั้งนี้เข้าข่ายเป็นการยั่วยุไทยอย่างชัดเจน เพราะเลือกใช้ประชาชนมาเป็นแนวหน้าในการกดดัน ขณะที่ทหารกัมพูชาก็ทำเป็นเพิกเฉย ไม่ห้ามปราม ทั้งที่รู้ว่าเป็นการกระทำผิดข้อตกลงระหว่างประเทศ
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการบิดเบือนข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะ หลังเกิดเหตุ ฝ่ายโน้นพยายามเผยแพร่ข้อมูลว่าพื้นที่ดังกล่าวยังเป็นเขตอ้างสิทธิ์ ไม่ได้เป็นของไทยเต็มร้อย แต่ข้อเท็จจริงที่กองทัพไทยยืนยันคือ พื้นที่นั้นอยู่ในอธิปไตยไทยมาโดยตลอด และไม่เคยมีการตกลงใดๆที่บ่งบอกว่ากัมพูชาจะมีสิทธิ์ครอบครอง
เมื่อพิจารณาโดยรวมจะเห็นได้ว่าการกระทำดังกล่าวไม่เพียงละเมิดอธิปไตยไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของกัมพูชาที่จะสร้างกระแสกดดันและสร้างความสับสนต่อสังคมโลก ไทยจึงมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะรวบรวมหลักฐาน และนำไปประท้วงผ่านกลไกสากล ไม่ว่าจะเป็นเวทีทวิภาคีหรือองค์กรระหว่างประเทศ
ใช่ค่ะ เพราะปัญหาชายแดนไม่ใช่เรื่องเล็ก การปล่อยให้ชาวบ้านรื้อลวดหนามในเขตแดนไทย โดยมีทหารกัมพูชาอยู่ร่วมในเหตุการณ์ แต่กลับนิ่งเฉย นั่นแสดงถึงความไม่จริงใจในการรักษาข้อตกลงหยุดยิงที่เคยมีร่วมกัน
และที่สำคัญเหตุการณ์นี้ตอกย้ำให้เห็นถึงความจำเป็นที่ไทยต้องมีการเสริมกำลังและเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มงวด เพราะหากละเลยอาจเปิดช่องให้เกิดการรุกล้ำมากขึ้นในอนาคต
ไทยแสดงความชัดเจนแล้วนะคะว่าไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้ง แต่หากมีการละเมิดอธิปไตยหรือบิดเบือนข้อเท็จจริง ไทยก็พร้อมจะใช้ทุกช่องทางเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการทูต การทหาร หรือการใช้เวทีสากล
ท้ายที่สุดเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วครั้งนี้ จึงเป็นตัวอย่างชัดเจนที่บอกกับเราว่า ความมั่นคงตามแนวชายแดนยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวเสมอ ไทยเองจำเป็นต้องยืนหยัดปกป้องดินแดนและไม่ยอมให้ใครมาบิดเบือนหรือสร้างความเข้าใจผิดได้
และนี่คือสิ่งที่เราต้องการให้ผู้ฟังตระหนักค่ะ ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง แต่มันคือการทดสอบความเข้มแข็งของประเทศไทย ในการปกป้องอธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติ
ถูกต้องครับไทยยืนยันชัดเจนแล้วว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอยู่ในดินแดนไทย การรื้อลวดหนามโดยชาวกัมพูชาถือว่าเป็นการละเมิดและไม่อาจยอมรับได้ ไทยจะดำเนินการอย่างเหมาะสมต่อไป เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีก